าวกันนะในช่วงนี้นะครับไปเลยที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานีได้มีการมอบอุปกรณ์นะครับเครื่องมือประกอบนะครับอาชีพโครงการพัฒนาทักษะเฉพาะแก่แรงงานนอกระบบที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยนายบรรดาล ตติราชวานครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นประธานในการมอบอุปกรณ์สำหรับการประกอบอาชีพนะครับสำหรับโครงการนี้ก็มีนายประทีปหนุนชื้นผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่สุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่นะครับเข้ารวมเนี่ย ผู้เข้าร่วมโครงการสามร้อยสิบเก้าคนเข้ารวมมอบเครื่องมือแก่แรงงานนอกระบบที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมุ่งสร้างโอกาสนะครับในการประกอบอาชีพที่มีผลิตภาพและก็รายได้สูงขึ้นผ่านการพัฒนาทักษะแรงงานตามบริบทของพื้นที่และก็ทิศทางการพัฒนาประเทศสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งทุนและทรัพยากรที่จำเป็นในการประกอบอาชีพพร้อมทั้งให้คำแนะนำนะครับด้านการประกอบอาชีพซึ่งการที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสุราษฎร์ธานีนะครับได้จัดโครงการที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาแรงงานนอกระบบในการอาชีพเพิ่มโอกาสในการทำงานและก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับ
สำหรับการมอบอุปกรณ์เครื่องมือสำหรับประกอบอาชีพให้ในครั้งนี้นะครับมอบให้กับผู้ผ่านการอบรมสาขาผู้ประกอบการขนมอบสาขาช่างช่างแต่งผมสตรีและสาขาช่างเชื่อมอากโลหะจำนวนสามร้อยสิบเก้าคนซึ่งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีจัดโครงการพัฒนาทักษะเฉพาะให้แก่แรงงานนอกระบบที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพัฒนาทักษะพื้นฐานให้เป็นแรงงานที่มีฝีมือสอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพและฝีมือจัดหาและสนับสนุนเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึกชุดเครื่องมือประกอบอาชีพให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและนอกจากนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เยี่ยมพบปะให้กำลังใจแรงงานที่เข้ารับการฝึกอบรมฝึกอาชีพเพื่อเพิ่มทักษะโอกาสประกอบอาชีพอื่นๆภายในสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีอีกด้วยนะครับไปฟังเสียงของท่านรองผู้ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
เป็นที่น่าดีใจนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเนี่ย มีคนที่สนใจนะครับ เกินนะครับเราก็พยายามผลักดันโครงการนี้นะครับในเบื้องต้นเนี่ย สี่กลุ่มวิชาชีพนะครับที่ทางสถาบันได้ให้การสนับสนุนนะครับ แรงงานนอกระบบนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มาร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับก็จะนำเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็อาชีพเนี่ยไปประกอบอาชีพได้เป็นอย่างดีนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ คงเป็น จะเป็นบุคลากรนะครับ ที่สำคัญของจังหวัดนะครับคงได้รับการดูแลนะครับจากกระทรวงแรงงานและก็รัฐบาลใหม่นะครับแล้วก็ช่องทางนะครับถ้าอย่างไรก็มาติดต่อที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่สิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ของหนูจะเป็นการทำขนม อบขนมทำขนมไทยแบบนี้ค่ะ กะว่าได้เครื่องอบนี้แล้วก็จะไปทำขนมแบบพายแบบนี้ค่ะพายสับปะรด ขายแล้วก็เค้กกล้วยหอมเพราะที่บ้านจะปลูกกล้วยหอมเยอะก็เป็นโครงการที่ดีมากค่ะจะเสริมรายได้ให้แก่ชุมชนแก่ชาวบ้านแก่ชาวสวนที่ คือได้ได้ เงินมาได้ทางเดียวคือทางสวนยางทางชาวสวนอย่างเดียวทำสวนอย่างเดียวแต่ถ้าได้มีโครงการแบบนี้มาก็คือมันจะดีค่ะจะได้เพิ่มรายได้ให้แก่ชาวบ้าน
อืมนะครับฝึกอาชีพให้กันเลยให้อุปกรณ์กันนะครับโครงการดีๆเลยนะครับ
ครับ